พี่ทีมยืดเห็น555แล้วยิงเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อย่านะ
เฮ้ย เฮ้ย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 อย่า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 ปล่อยอย่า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 ปล่อยขึ้นไปเรื่อยขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปอย่าปล่อยอย่าปล่อยอย่าปล่อยบอกว่าอย่าปล่อยไงอย่าปล่อยเอาขาน้องหักเลย ขาน้องหักเลยเอาไปเอาขาคืนก่อนเอาขาไปคืนก่อน เอาโจ พอแล้วยิงเลยเยอะแยะ อ๋อแต่มันมีกล่องมันยิงผ่านกล่องไม่ได้นี่นา
อ่ะ อ่ะ
เมื่อกี้งั้นแสดงว่าก็ไม่ต้องรีบขนาดนั้น ลาก่อน เพิ่งมาคิดได้ตอนนี้คืออะไร โฮคุคนจีเนียส อะไร
เออ <laughs> เราไม่
ไม่
ใช่ เราไม่ต้องเดินกลับมา กดขึ้นขึ้นลงลงก็ได้ เพราะกล่องมันก็อยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว
เอาใหม่สิ
<laughs> กล่องมันตกมาอยู่ข้างลิฟต์อยู่แล้วไง
โอเคแล้วยังไง
แล้วเรา ก็แค่เลื่อนลิฟต์ลงแล้วก็เอากล่องขึ้นลิฟต์
ก็
เราไม่ต้องกลับไปเล่นกับกราวิตี้ก็ได้ตั้งแต่แรก
เอ๊ะ เอ๊ะ
เราแค่จะเอากล่องขึ้นลิฟต์ไง แล้วตอนแรกกล่องมันก็ถูก
โอเครู้แล้วพอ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 
อธิบายต่อได้ไหม
หยุด หยุดหยุดโฮคุ genius ที่สุดอย่าโฮคุเป็นคนที่ genius มากๆ
ใช่ใช่แต่ มันใช่ใช่มันก็ไม่ได้มีรูปแบบเดียวซะหน่อยอะเนาะอืม
ใช่ จะใกล้จะไกลก็มาทางเดียวกัน
ใช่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 เหมือนกันเลย
พอเลิกเลิกเลิกพอ 80% ไรเลิกจบตรงนี้แหละ
<laughs> อย่าพึ่งสิ
พี่ดิมยืดยิงเลย <laughs> แพ้แล้วผ่านมาแพ้แล้วผ่าน
ยิงใคร
<laughs> โอเคโอเค
โอ้ไม่
นั่งไงนั่งไงนั่งไงโอ้ยโอเคโอเค
อืม วี
โอเค พี่ดิมยืดเห็น555เรายิงเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่านะ
ก็พี่ดิมยืดนั่นคือบ้าจี้ยิงจริงนะ ว้าย บาก้า
อ๋อ
บู บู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 
มาโอโอ โอ้วาย
แกจะเอาอีกกล่องเนี้ย แค่เนี้ย มันจะอะไรนักหนา ยังไงอีกยากอีกแค่จะเอากล่องอีกอันนึงก็ยากอีก อะไรเนี่ย
โซน่าไม่อยากจะบอกคนนอนดึกค่ะโซน่าชอบเวลาโฮคุโวยวายมาก
ทำอะไร อะไรนักหนาเนี่ย ใครผ่านไม่มีใครผ่านเลย
ไม่มีไม่มีเนาะเนาะ
ไม่มี
อืออือ
ไงแค่จะเอากล่องตรงนี้มาก็ต้องเป็น puzzle อีกเหรอใครเดี๋ยวใคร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  ใครเนี่ยใคร ไหนเครดิตเมื่อกี้ชื่ออะไรนะออนเจนเซนใช่ไหมออนเจนเซนเนี่ยมาคุยกับโคเลย
เออ ค่ะ คุยกัน
Created and directed by Arn Jensen มา Miss Jensen I don't know who you are, but I'm gonna find you.
อืม
I'm gonna kill you.